สวัสดีครับ วันนี้ผ่านมาครับมาเจอกระเจี๊ยบครับ แถวบ้านหนองคูครับ แถวนี้ปลูกกระเจี๊ยบเต็มเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับนี่ กระเจี๊ยบ นี่ครับพี่น้องครับ เต็มทุ่งเลยนะครับนี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆครับ นี่นี่นี่นะครับ กระเจี๊ยบที่เอามาตากแดดนะครับ เขาขายกันยังไงครับเนี่ย
ขายเป็นกิโลครับเดี๋ยวมีพ่อค้าเข้ามาซื้อ
กิโลเท่าไหร่ตา เท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่แน่นอน
โอ
เพราะว่า
้ตาปลูกเยอะเหรอ
ตอนเนี้ยตอนนี้ปลูกในหมู่บ้านนี้ปลูกกันเยอะ
นี่ นี่ครับคุณตาครับ สวัสดีครับคุณตา
ครับผม สวัสดีครับ
นี่ เจ้าของสวนปลูกเยอะแยะเลยเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นเอาพันธุ์มาให้บ่ตา
บอครับก็
หรือซื้อเอา
ซื้อพันธุ์มา
โอ้พันธุ์บ่
ครับ
เอาไว้ถ้าปลูกอีกบ่
ไว้ ตัวเนี้ยที่จะขาย
โอ้ที่จะขาย
เม็ดมันอยู่เนี้ย
โอ้ทำไมต้องเอารองฟางไว้อย่างนี้หรือเป็นสูตรใช่ไหม
ไม่ กันไอ้นั่นไง กันไก่กันหมาเข้าไป
ชื้น อ๋อนี่
ไอ้ฟางรองก็คือกันให้มัน ให้มันถูกดิน
ให้มันแห้งดีๆ
ครับ
อ๋อตากกี่แดดครับ
ตากประมาณห้าแดด
ห้าแดดครับพี่น้อง
ห้าหรือหกแดดถ้า
นี่ตัวนี้แดด
ตัวนี้ได้สามแล้วนี่
สามแดดแล้วโอ
อันนี้เคยเมื่อเช้านี่
้
อันนู้นนู่นนู่นที่เก็บมาเป็นวิธีที่จิ้มเม็ดออก
อ่าตัวนี้อายุกี่ปีแล้ว อ๋อไม่ใช่
นี่ สามเดือนครับ
สามเดือนเนาะสามเดือน
ครับ
ปีที่แล้วนี่ลุงขายกิโลเท่าไหร่
ปีที่แล้วมันสูงสุดมันอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสามร้อย
กิโลละสามร้อย
ครับ
โอ้โห
พอมัน มันแห้งมันเบามากนะ
โอ้แห้งมันเบามากอันนี้นี่คืออะไร
เบามาก อันนี้เม็ดมันที่จะเม็ดมันมันเนี่ยเมล็ดมันที่จะหว่านไง
โอ้นี่คือเมล็ดของกระเจี๊ยบที่จะ
ที่จะไปทำพันธุ์ต่อ
เอาไปปลูกต่อไปทำพันธุ์
ไม่ได้ตากแล้วก็เปลือก
อ๋อมันเป็นฝักเนาะ
เอาฝักมันออก
อ่า
ยกแห้งยกแห้ง
มะม่วงปีนี้ดกมากครับนี่ดอกเต็มต้นเลย ไม่ว่าต้นไหนมันก็ เต็มต้นเลยครับ สวัสดีครับยาย โอ้ยขออนุญาตเบิ้งอันนี้เนี่ย เนี่ย กำลังเอาหยังออกออกจังไหน
เอา เม็ดมันเหรอ
โอ้เนี่ยวิธีเอาเม็ดออก
ยายเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้
ต้องจิ้มให้เพิ่นเบิ่ง
หนุ่มน้อยนี่อยู่ปอไหนลูก ปสี่แล้วขยันโอ้มีสูตรเนาะ เอาเอาเหล็กเนาะ เหล็กก็ทำเอาเองเนาะตาเนาะ
ครับผม
เออนั่นน่ะทำเองเอาเอามาจากไหนเนี่ยเหล็กแบบนี้
จิ้มมัน จิ้มเมล็ดมันออก
ไอ้นี่พวกไอ้ราวตากผ้า
กัน
โอ้ราวตากผ้า
ต้องเป็นสแตนเลสมันคม
โอ้สแตนเลสมันคมครับอืม
จิ้มเลยครับ
นั่นนั่นนั่น
จิ้มเลย
อ่าอ่าวิธีการเอาเมล็ดมันออกโอ้ระวังมือเด้อ โอ้เร็วมากครับยาย
แล้ว
ยายทำเร็วมาก โอ้โห อ้าว สู้กัน แข่งกัน ต้องใส่ถุงมือด้วย
เพิ่งจะเริ่มเก็บ
ใส่ เพิ่งจะเริ่ม
อ๋อ
หรือว่า
เก็บตอนเย็นใช่ไหม
ทั้ง ไม่ตอนมันร้อนก็
ตอนเย็นเนี่ยตอนเช้าต้องเวลาว่างอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เวลาว่าง
ตอนตอนกลางวันมันจะร้อน เราก็
โอ้ต้องเอาออกทุกเม็ดเลยเหรอเนี่ย
ทุกเม็ด
เอาออกหมดครับเราไปล้างตาก
โอ้มีหน้าแล้วถึงมันราคาแพงเนาะ
เราไปล้างแล้วก็ตาก
เอาออกแล้วก็ไปล้าง
เออ เอาไปล้างแล้วไปตากอีก โอ้ กว่าจะเสร็จ
ถ้าแบบเนี้ยถ้าถ้าจิ้มเม็ดออกแล้วอย่างเงี้ย
เออ นี่นี่
แล้วก็ชั่งสิบกิโลไปตากแห้งแล้วเหลือกิโลนึง
สิบกิโล นี่แบบนี้ตากแห้งแล้วเหลือกิโลกิโลหนึ่ง กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาท
ใช่
อ่ะปีหนึ่งเอานี่นี่นี่นานี้จะได้กี่กี่กิโลอ่ะปีนี้เอาคาดว่า
ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบกิโล
ทั้งหมด
จ้า
ทั้งหมดเลยที่ปลูกรอบบ้านนี่นี่นี่ครับ
ครับ
รอบบ้านนี่
จ้า
ตากแห้งแล้วห้าสิบกิโล
ครับประมาณ
กิโลละสองร้อยแปดสิบบาท
ครับ
ปีหนึ่งนี่
มันราคามันยังไม่แน่นอนบางทีก็เริ่มต้นที่
ปีนี้ก็ยังไม่รู้ราคามันไม่แน่นอน ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อย
อืม
ขึ้นไปแล้วแต่
เดี๋ยวนะ
อ๋อแล้วแต่แต่ว่าไม่ไม่ต่ำกว่าร้อย
แต่ละปี ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบอยู่
ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบ
ครับแต่ปีนี้มันเพิ่งเริ่มยังไม่
เดี๋ยวแต่ปีนี้กระเจี๊ยบไม่ค่อยมีด้วย
โอ้ใช่นี่แถวนี้มีเพิ่งมานี่เห็นเห็นกระเจี๊ยบ
อ่า
แถวบ้านนี้
เจ็บแดง
เริ่มปลูก
มันมีอยู่แต่มัน
ไม่ค่อยสวย
เนี้ยมันลงมันไม่สวย อันนี้เนี่ยหวานก่อนบางเกี่ยวข้าว
เออ โอ้ใช่ใช่ใช่
หวานแต่ยังยังไม่ได้เกี่ยวข้าวออก
เออนี่มาเห็นตัวนี้สวยครับนี่มันออกดอกสวยงามบาง ที่ผ่านมานี่ต้นเล็กๆไม่รู้จะ
อ่าเขาปลูกที่หลังเขายังไม่
เออหวานที่หลัง
เพิ่งออกลูกเล็กๆอยู่
เออ
อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยเนี่ย
อ๋อครับ
โอ้
เวลาทำก็เกี่ยวข้าวเสร็จหว่านเลย
ครับผม
ไม่ต้องไถใช่ไหมครับ
มันมีไถพวกไถก็ไถ
โอ้ไถก็ไถ ถ้าหว่านเลยก็ได้
หวานแล้วก็ได้แต่ว่าหวานเร็วมันต้องหวานเร็วหน่อย
อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าช้ามัน งอก ผลโอกาสงอกมันน้อย
อ๋อ อ๋อเอาโอกาสนอกงอกมันน้อยตัวนี้คือเก็บมาแล้วใช่ไหม
ครับครับเก็บมา
เก็บมาตั้งแต่เช้า
นี่เก็บมา นี่ก็ช่วยกันโอ้ต้องมีคนเนาะ กว่าจะเสร็จเนาะหนุ่มเนาะ นี่ ต้องอดทน ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้เด็กห่างจากจอโทรศัพท์
หลังจากไปยาย
ครับเด็กก็ทำได้
เออเด็กๆก็ทำได้ยายก็ทำดี <laughs> อาศัยความอดทนนี่ครับ
จ้า
อ่าเมล็ดมันที่เอาออกเนี่ยเอาไปไปขะไปตากแห้ง
อันนี้เราไปตากแห้ง แล้วก็คัดออก
นี่ คัดออกไปตากแห้ง
เออคัดเอาไว้เม็ดที่เต็มเต็มมัน
เต็มเต็ม
จ้า
แล้วก็ ตากแห้งแล้วก็เอาขายได้อีก
ตากแห้ง จ้า
กิโลเท่าไหร่เมล็ดมัน
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบบาทครับเมล็ดของกระเจี๊ยบครับ นี่ ที่ที่กำลังเห็นเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไปดูตัวตัวตากเนาะ
จ้า
เออนี่จะพามาชม เมล็ดที่เอาออกแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเอามาตากแห้ง มาตากแห้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาทุบเอาเมล็ดมัน นี่ขายได้กิโลละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ นี่ ดำดำๆข้างใน เออนี่สวนนี่ก็ทยอยเก็บเรื่อยๆครับ ทยอยเก็บเรื่อยๆ นี่สวยๆครับพี่น้องครับโอ้ เอาพาพี่น้องมาเบิ้งซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับ เอาละขอบคุณครับยายขอบคุณครับนี่ยายขอบคุณตาขอบคุณครับสวัสดีครับ